รหัสชีวิตจากเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชน ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรหัสชีวิตจากเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ รหัสชีวิตจากเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชน โดยโหรรัตนโกสินทร์ เลขตัวสุดท้ายที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดบ่งบอกอะไรได้บ้าง ดวงชะตาฟ้าลิขิต เก่งไม่สู้เฮง รหัสชีวิตตัวสุดท้ายของบัตรประชาชน รู้ชีวิตตัวเองได้จากเลขตัวสุดท้ายของบัตรประจำตัวประชาชน เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่รู้เวลาเกิด ไม่รู้ดาวประจำตัวนะคะ เลขหนึ่ง ชีวิตเหมือนทอทหารอดทน ต้องซื่อสัตย์เหน็ดเหนื่อยจึงมีเกียรติ ทำงานรับใช้คนอื่น อยู่กับใครก็รับใช้คนนั้น รับใช้เจ้านาย รับใช้องค์กร รับใช้ครอบครัว ชีวิตไม่มีติดเทอร์โบ ค่อยๆไต่ระดับแล้วจึงมั่นคงในภายหลัง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง คือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขสอง เสน่ห์เกินต้าน อารมณ์ละเอียดอ่อน ขี้น้อยใจพอๆกับขี้อ้อน อ่อนไหว ชอบศิลปะความสวยงาม ชอบพูดคุยเข้าสังคม เอาตัวรอดเก่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง คือไหว้พระแม่ลักษมี ผู้ที่มีเลขลงท้ายด้วยเลขสาม ตัวตึงยืนหนึ่งเรื่องความท้าทาย หัวก้าวไกลปากดีไม่ไหว สร้างวิมานในฝันเก่ง อาสารับใช้ผู้ใหญ่ทำงานดี ชอบท่องเที่ยวสนุกสนาน ขยันทำงานเป็นพักๆ ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง คือการไหว้พี่จุกกุมารเทพ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ เป็นคนหัวดีเรียนรู้ไว แต่บางครั้งความคิดก็ไวจนคนอื่นตามไม่ทัน คล่องแคล่ว ทำงานเก่ง ปรับตัวเข้าได้กับทุกคนทุกสถานการณ์ อยู่กับใครมักได้ผลประโยชน์จากคนนั้น เป็นนักธุรกิจก็กอบโกยกำไร หรือไปเป็นนักพูดก็จูงใจคนได้ดี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง คืออุทยานปู่ฤาษีนารอดค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขห้า มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ใหญ่เอ็นดูให้โอกาส สติปัญญาของตัวเองนำพาความเจริญมาให้ สามารถใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาประกอบอาชีพเลี้ยงตัว มีคนยกย่องนับถือให้เป็นครูผู้รู้ เป็นหัวหน้าผู้นำ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง คือพระพรหมเอราวัณ หรือโบสถ์พราหมณ์ค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขหก ร้อยเล่ห์มารยา กิเลส รัก โลภ โกรธ หลง มาครบ ดาราสาวเจ้าเสน่ห์ ทั้งสวยทั้งรวย ทั้งขี้วีน อยากได้ต้องได้ หว่านเสน่ห์เข้าไป แต่ถ้าไม่ได้สมใจจะกลายเป็นคมพยาบาทค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง ไหว้พระตรีมูรติค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด คนมีไฟพลังชีวิตเยอะ อบอุ่นและเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษาช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้ดี มีความอดทนอดกลั้น ชีวิตจะมีศัตรูมากกว่ามิตร คนอิจฉาริษยาเยอะ ความรักเปราะบางหวั่นไหว หวาดระแวง กลัวไม่มีคนรักจริง ทำให้กลายเป็นคนคิดมากแล้วก็เครียดค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง ควรไหว้พระแม่อุมาเทวีค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด ปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยม เอาตัวรอดเก่ง ทะเยอทะยาน โดดเด่นในทุกสภาพสังคมที่อยู่ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ คบคนต่างชาติแล้วสบายใจ กว่าคบคนบ้านเดียวกัน ไม่เคยพ่ายแพ้ให้แก่ใคร ยกเว้นพ่ายให้แก่หัวใจตัวเองค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง ควรไหว้ศาลพระพิฆเนศค่ะ ผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า พกถุงบุญติดตัวมาแต่อดีตชาติ ชีวิตไม่ค่อยลำบาก มีคนช่วยเหลือ แต่มักมีนิสัยแปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้าน รักอิสระ จิตใจผันแปรเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ สะสมบุญกุศลให้มาก ชีวิตจึงจะเจริญดี ชอบศึกษาเรื่องลึกลับ เรื่องนอกจักรวาล สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง พระแก้วมรกตค่ะ และสุดท้ายผู้ที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ คนมีกรรม เซนส์แรง จิตสัมผัส ชีวิตผ่านร้อนหนาว ผ่านความเป็นความตายหลายครั้ง เจอเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานสารพัด รักใครมากก็ต้องพลัดพราก ชีวิตตกต่ำติดดินแล้วพุ่งทะยานขึ้นสูงสุด แต่สุดท้ายกลับคืนสู่สามัญ ปรงและปล่อยวาง มาช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์จึงหมดกรรม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ รู้ไว้เป็นแนวทางดำเนินชีวิต แล้วก็ระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตค่ะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนา มากมายพลังบุญ ขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ